เอ้าพ่อใหญ่เหี่ยว มันบ่แม่นอั่นบ่ายแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
โอ้ยมื้อนี้ซ้ำใดก็มื้อมันก็ซ้ำมื้อวานนี่ล่ะ
โอ้ยก็เข้าใจอยู่ ว่ามื้อนี้ส่ำใดมันก็เท่อกันกับมื้อวานนี่ล่ะ ข้อยย้านเจ้าหิวข้าวหิวน้ำหั่นนะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเด้คันซั้นคนเฮาก็สิบ่มีเหือมีแรงเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานซั้นตั่ว
เจ้าก็ว่าไป กองทัพอีหยังสิเดินด้วยท้องเดี๋ยวนี้
เอ้า ถ้ากองทัพบ่เดินด้วยท้องแล้วมันสิเดินด้วยหยังซั้นเจ้าว่า
มันก็เดินด้วยขาตัว
นั่นแหล้วเฮ้ย มันเดินด้วยขา
เออ แล้วเทเมไปคืองูนี่บ่ เขาสั่งกับจูบดินไปคือบักควายนี่
เออ โอ้ย มันเป็นคำสุภาษิตเขาเจ้าเว้า เจ้านี่ก็จะแม่นบ่เข้าใจหยังเนาะ
ตัว
เขาเจ้าเปรียบเปรยว่า ถ้าเฮาบ่กินข้าวกินน้ำเฮาสิบ่มีเหือมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สิตายบ่คือจั่งสิให้เมฟให้ลอยไปให้ไปจูบดินจูบดอนคือบักหอยพุ่น เข้าใจไปบาดนี้อย่าปึกหลายเฮ้ย